โอเคครับกับสวัสดีปีใหม่พี่เปียกกับสวัสดี ผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะคุยกันเรื่อง Price Pattern อันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่ชื่อ DRAGON Price Pattern นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ย้ำอีกทีว่ามันไม่ได้แบบเป็น Price Pattern วิเศษอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้มันเป็นปีมังกร แล้วก็คำว่า DRAGON Price Pattern มันอาจจะ เข้ามาให้ท่านได้ยินกันนะครับ ผมก็จะเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค <clears throat> ตัว DRAGON Price Pattern เนี่ยครับ ถ้าเรา เปิด Google แล้วก็ เช็คดูนะครับ มันจะ เป็นรูปแบบคล้ายๆมังกรครับ ก็คือ มันจะหันไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ มังกรแล้วก็มันจะมีขาหนึ่งขา แล้วก็ขาสองขาที่ ตัวขาเนี่ยครับ มันจะ ต้องเท่ากันครับ ขาข้างล่างนี้ จริงๆแล้วถ้าให้เรียกเนี่ยมันก็คือ double bottom นั่นเองครับ
อืมอืมใช่
นี่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยมีอะไรต่อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีจุดสองจุด ให้ลากได้ครับ ตรงเนี้ยมันเรียกว่าเป็นหนอกของเขาอะครับ หนอกลงมาแล้วก็ลากลงมา แล้วก็เป้าแรกเนี่ย เป้าแรกมันจะไปที่หนอกครับ นี่ครับ ผมจะเขียนว่า target price 1แล้วพอไปได้อีกเนี่ย มันก็จะขึ้นไปอีก มันก็จะเป็น target price 2ครับ เส้นม่วงตรงนี้ T2 ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเขาครับ ดังนั้นอพอดูทรงแล้วเนี่ย ไปไปมามามันจะเหมือนกับ double top นี่นะครับ double top แล้วก็ พอมันทะลุขึ้นไปได้เนี่ย มันก็จะไปยึกยักยึกยักตรงนี้เพื่อเตรียมขึ้นต่อ มันก็คล้ายๆกับพวก cup with handle นั่นเอง แต่รวมๆแล้วเนี่ย รูปร่างมันเหมือนมังกร เหมือนมังกรจีนที่หันซ้ายไป นี่ครับสำหรับตัว DRAGON Pattern นะครับ DRAGON Pattern นี่ครับถ้าหยิบมาเป็นมังกรง่ายๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมพยายามหยิบที่วาดในซูมนะครับ หยิบมาเป็นรูปมังกรมันก็จะเป็นมังกรที่หันซ้ายแล้วก็ผมเรียนย้ำอีกทีนะครับว่า price pattern นี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกพูดถึง ในการสอบ CMT หรือว่า MTA อะไรนะครับ
อืมอืม
มันก็เป็น price pattern ที่ เกิดจาก Double Bottom เนี่ยแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยหลายสำนัก เขาก็เอาไปพิมพ์ลงอินเทอร์เน็ตกันว่าเขาเจอทรงหุ้นแบบนี้นะมันก็เลยเหมือนมังกรแค่นั้นเองครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น double bottom ที่ ตอนทะลุเนี่ย มันจะต้องทะลุเส้นแนวกดขึ้นมาแค่นั้นเองครับ แล้วเป้าก็มี2เป้าครับ นี่นะครับ ลงมาแล้วเป็น double bottom แล้วก็ทะลุเส้นกดขึ้นไป แล้วก็ตรงส่วนที่เจอ double bottom เนี่ยครับถ้าเอามา ผูกกับพวก bullish divergence ต่างๆ ก็จะดีมากครับ นี่นะครับผมก็เอามาตีให้ดู ว่าถ้าเรามาดู พิจารณาจริงๆ ที่คน กลุ่มหนึ่งเขาทำเป็น DRAGON Pattern เนี่ย มันก็คือการเอา price pattern ที่เรียกว่า Double Bottom เนี่ยมา แล้วก็ย้ำอีกทีว่าทะลุด้วยเส้นกดเนี่ยครับขึ้นไป พอมันขึ้นไปเสร็จเนี่ยถ้าคนที่เขาคิดเรื่อง DRAGON Pattern เนี่ย เป้าแรกอ่ะคือจะเอาตรงโหนกของมังกรท้องมังกรครับ แล้วก็เป้าที่2เนี่ยเขาก็จะเอาหัวมังกรขึ้นไปดังนั้นตรงนี้ก็จะจบสำหรับคนที่ เป็นสายเล่นสั้นนะครับสายเล่นสั้นแต่ว่าทางเทคนิคอล analysis เนี่ยมันจะมองอะไรยาวยาวกว่านั้นนิดนึงก็คือเอ๊ะสิ่งที่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ย มันคือ cup with handle นี่นะตรงนี้ครับ ก็เอาเป็นหูถ้วยครับ ทำเป็นหูถ้วยได้แล้วก็ รอทะลุต่อไป นี่ครับ ไปไปมามามันคือ cup with handle นะครับ คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่ามันทะลุขึ้นมาด้วยการเบรกขึ้นมา นี่ครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับ พอจะดูตัวอย่างเนี่ยก็ต้อง ถ้าจะดูให้ไวทำเมื่อคืนก็ต้อง มี source code มาแล้วก็มานั่งสแกน double bottom นะครับ มันจะหาได้ไวและมันก็จะเป็นที่มาของตัวมังกรเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ มังกรแบบนี้นะครับ หันปากไปทางซ้ายแล้วก็ อันนี้ขาหนึ่ง อันนี้ขาที่สองครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องรอทะลุส่วน ที่ตีเส้นลงมาแบบนี้ให้ได้ครับ ทะลุขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นเป้าแรก แล้วเป้าที่สองก็จะเป็นหัวครับ นี่ครับที่วงกลมไว้ คือเซตต้องเอื้อด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ได้ไปดูเซตก็ยังไม่ตายจริงนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกัน มี หันไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ ขาหนึ่งขาสองต้องแนวเดียวกัน แล้วก็มีฮัมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเส้นกดลงมา พอทะลุขึ้นไปก็ กำหนดเป็นเป้าครับ เป้าที่สองก็ตรงหัวเนี่ยครับ พอถึงหัวปุ๊บถ้าสาย DRAGON Pattern เขาก็จะเรียกว่าจบบุญกับหุ้นตัวนี้แหละครับ ที่ทำกำไรขึ้นมาตรงนี้ มันจะสะบัดยังไงสาย DRAGON Pattern จะไม่ได้สนใจแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะมีอีกประมาณ2รูปครับ
ครับ ก็ดูยากเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ กับ ต้องต
อืม
ี ถ้าหา double bottom เจอนะฮะ นี่ครับ อันนี้หันไปทางซ้ายเหมือนในรูปนี้ครับ ดูรูปนี้ แล้วก็ ย่ำเท้าแรก ย่ำเท้าสอง แล้วก็ ตีขึ้นไป นี่ครับ ตีกดลงมา พออันเนี้ยถึงเป้าที่เป็นหัวเนี่ย ตรงเนี้ยครับ มันก็ร่วงลงมาเลยครับ เป้าที่เป็นหัวก็ตรงเนี้ยครับ ย้ำอีกทีว่าก็คือเป็น ถ้าจะหาตัว DRAGON Pattern ก็คือ หนึ่งหา Double Bottom ให้เจอนะครับ แล้วก็สองก็ตีเส้นกดครับตีเส้นกด สามรอทะลุครับ ที่เราเห็นที่เขาทะลุขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวหางมังกรนะครับถ้าเป็นตรงนี้เป็นหางมังกรขึ้นไป บางที มันไม่ใช่มังกรหัวเชิดนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของหางมังกรที่จะยาวขึ้นฟ้าไปนะครับ อันนี้ก็ น่าจะรูปท้ายๆนะฮะนี่ครับ อันนี้หัว แล้วก็ขาหนึ่ง อันนี้ขาสองอันนี้ฮัมครับฮัม นี่ครับดังนั้นเป้าแรกก็อยู่ที่ดาวนี้ครับ แล้วมันขึ้นไปอีกเป้าหนึ่งเป็นหัวไงครับ พอถึงหัวนี้เขาก็จบแล้วครับมันจะไปไหนเนี่ยไม่เกี่ยวกับ DRAGON Pattern ละ แต่ว่าถ้าตัว Technical Analysis เนี่ยบางทีตรงหัวเนี่ยเราดูเป็น Cup with Handle ยังไงก็ได้เนี่ยครับไปเขย่าตรงหัวแล้วก็ไปต่อแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ สแกนที่เป็น double bottom มาครับสำหรับผู้ดูจะได้ เอาไปทำการบ้านนะครับเอาไปทำการบ้านว่าบางทีเราเจอ double bottom เนี่ยบางทีมันก็อาจจะตีเป็น DRAGON Price Pattern ได้บางครั้งเราเจอเราก็ตีไม่ได้ก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็น double bottom ที่เป็นลักษณะคล้ายๆตัว rectangle มันก็ขึ้นไปเลย แบบนี้ก็มีก็ย้อนหลังไป4เดือนนะครับเป็น double bottom ที่เกิดขึ้นใน เซ็ตร้อยครับก็เอาไปทำการบ้านดู บางทีมันเป็นราคาที่เดียวกันเป๊ะก็มีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเลยเขียนว่าคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย ก็คือบางทีมันยากที่ จะเท่ากันเป๊ะข้างใต้มากครับเป็นไปไม่ได้ครับ แต่เหลื่อมๆมาก็อลุ่มอล่วยแบบ บวกลบ 1% อย่างนี้ก็พอได้ครับที่มันย่ำกันอยู่นะครับ ก็สามารถ แคปหน้าจอหรือว่าเดี๋ยวค่อยกลับมา ดูซ้ำได้นะครับ ก็สรุปตัว DRAGON Pattern ก็ อีกทีนะครับว่า ต้องเจอ Double Bottom ก่อนแล้วค่อยไปหาหัว หาหัวเสร็จ เจอ2จุดนี่นะครับหัวกับ เรียกว่าหัวกับ hump ของเขานะครับคือโหนกของเขาเนี่ย ก็ลากลงมา พอลากลงมาเสร็จก็หาจุดทะลุขึ้นไปครับหาจุดทะลุ แล้วก็เป้าแรกก็ ราคาไปที่โหนกนะครับ เป้าที่สองก็ราคาไปที่หัวครับ ไปไปมามามันก็เหมือนที่เราคุยกันว่าถ้าไปเจอ price pattern อะไรก็ตามก็ และยิ่งข้างล่างเป็น divergence ด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มันก็เป็น price pattern ที่ผสมรวมกันนะครับสำหรับตัว price pattern ที่ชื่อDRAGON Price Pattern นี้นะครับ ย้ำอีกทีว่ามันไม่ได้แบบวิเศษอะไรมากไปกว่า price pattern อื่นเพียงแต่ว่า ถ้าท่านได้ยินว่ามันคืออะไรเนี่ยก็จะได้ทราบว่าอ๋อการจัดเรียงมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของส่วนวันนี้ครับ ไม่ทราบว่ามีเป็นหุ้นหรือว่า
โอเค อ่าได้ครับ
ตัวเซตไหมครับพี่เปียก
ได้เราดูตลาดกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างอิชิโมคุเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอาเซตก่อนนะฮะ
เอาเซตก่อนเลย ตลาดแล้วก็มี
ครับ
อยากให้ดู TFEX กับทองคำด้วยครับอาจารย์ยิม
ได้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาเซตก่อนนะครับก็
เอาเซตก่อน
ตีแบบเดิมๆนะครับ เพราะว่ามันเราทำเป็นแผนที่ของเราไว้นานแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่มี redraw ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ จนกว่าจะ เกิดสัญญาณใหม่ที่มันวาดได้โดยที่ไม่ไปเปลี่ยนแปลงของเก่านะครับ อันนี้ของเก่าที่เราทำเป็นแผนที่ไว้ ว่าเราไปเจอสิ่งที่เรียกว่าตัวเส้นขนานนะครับ ที่เกิดจากตัว bullish divergence นี่ครับ แล้วเราก็เคยบอกไว้นะครับว่า มันมีเรื่องของการสิ่งที่เรียกว่า throwback อยู่นะครับ throwback คืออะไรคือ เหตุการณ์เนี่ยครับ มันไม่แปลกใจที่มันจะเกิดเพราะว่าการที่ราคาเขา ทะลุแล้วเขาพุ่งไปเลยนะครับ ตรงนี้ครับ โอกาสเกิดแค่ 25%เท่านั้นนะครับ เวลาราคาเขาทะลุ price pattern แล้วมันพุ่งไปเลยเนี่ย ทุกคนอยากจะให้เกิดอย่างนั้นครับ มันจะได้ขึ้นให้จบ แต่ว่ามันดันเกิดสิ่งที่เรียกว่าการสะสมพลังที่เรียกว่า throwback zone นะครับ อันนี้โอกาสจะเกิดอยู่ที่ 75%ครับ
อืม
ที่มันจะออกด้านข้างนะครับ ที่มันจะออกด้านข้าง แล้วตรงนี้ที่เขาทำ สังเกตว่าเหมือนเขารู้เลยครับเขา เอาแท่งเทียนมาโชว์เราครับพี่เปียกเนี่ย
อืม
เอามาวางเหมือนเล่นตลกเล่นจิตวิทยากับเราครับ นี่ครับ เอามาวางตรงเส้นขนานเลยครับ ดังนั้นเซ็ตก็ ถ้าเรามองภาพนี้นะครับก็ยังไม่ถอดใจนะครับยังไม่ถอดใจ ถ้าจะถอดใจจริงๆก็ หลุด กลับเข้ามาในเส้นขนานแล้วก็หลุดข้างใต้นี้นะครับหลุดเมฆลงมาอันนี้ก็น่ากลัวนะครับอันนี้ก็ ถือว่าพักรอบนี้ชั่วคราวแล้วก็ค่อยสะสมพลังใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัว MACD ก็เหนือศูนย์แล้วนะครับบางทีเขางุ้มลงมาเนี่ยมันอาจจะอยู่ใต้ MA อาจจะอยู่เลียดเลียด MACD แล้วขึ้นไปก็ได้ใครจะไปทราบใช่ไหม อันนี้มองถ้ามองแนวที่เขาสู้อยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรามองแนวที่เขาไม่สู้เนี่ยก็คือ ราคาเนี่ยหลุด อิชิโมกุลงมานี่นะครับ ยังไม่พอราคายังเรียกว่าหลุด กึ่งกลางของตัว channel นี้อีกอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับถ้าหลุดกึ่งกลางนี้อีก อันนี้แนวตะกี้เราไปแนวฮึดสู้แล้วนะครับอันนี้แนวท้อแท้นะครับแนวท้อแท้ นี่ครับแบบหลุดลงมาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ก็ต้องจับตาดูหลายส่วนนะครับถ้า MACD มาตัดศูนย์ช่วยก็หมดครับแต่ว่าอาจจะเป็นพักอะไรก็ได้ แต่อันนี้เหมือนเขารู้เลยครับเหมือนเขาเล่นจิตวิทยากับเรานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกระแทกลงมาเรื่อยๆมันก็อยู่บนเส้นเฉียงนี้ได้อยู่นะครับแต่ความรู้สึกคนที่ไม่ได้ลากเส้นเฉียงเนี่ยอาจจะท้อละแต่จริงๆถ้า คำตอบนะครับก็คือตราบใดถ้ายังไม่หลุดเส้นนี้ก็มีความหวังอยู่นะครับ
ก็ยังสู้กันต่อถูกไหมยัง sideway ไปสักพักเลยในรายการเนี่ย
ใช่ครับถ้าไม่หลุด ขอบเมฆล่างนะครับ ก็สู้ต่อครับ สายมือเก๋าเขาก็จะ
เล่นในกรอบ
selective buy
เล่นในกรอบไป
หุ้นได้หุ้นที่แกร่งกว่าตลาดได้
อืม
แบบนี้ครับ แต่ถ้าหลุดเนี่ยก็หลายสายทั้งเก๋าและไม่เก๋าก็จะพักออกชั่วคราวนะครับ มันเคยมีปรากฏการณ์นี้อยู่ตรงนี้ครับ ที่เขาเล่นจิตวิทยาเรา เนี่ยครับที่ ไม่หลุดแท่งเทียนมาสักทีขอโทษครับ ตรงเนี้ยครับ ไม่หลุดมาสักทีนี่ครับแล้วก็มีตวัดกลับขึ้นไปให้โกยอะไรกันแล้วก็หลุดมาตายจริงดังนั้น ก็ selective buy โกยอะไรกันได้นิดหน่อยก่อนที่จะตายจริงแบบนี้ก็มี นี่นะครับมันลงมาได้เรื่อยๆแต่ตัวเขาไม่หลุดอะครับ พอไม่หลุดมันอาจจะมีจังหวะที่ขึ้นครั้งใหญ่ครับ แต่ถ้าหลุดก็จบครับ ไม่ทราบมีตัวไหนนะครับตัวทองใช่ไหมครับ
พี่อยากได้ TFEX กับทองคำอ่ะ
โกไพ ทองคำตอนนี้ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับถ้ามัน หลุดลงมาก็ต้องระวังนะครับอันนี้เขาก็สะบัดไปเรื่อยๆนี่ครับ อาจจะบางทีอาจจะมาตรงขอบแล้วไปต่อก็ได้ ให้ระวังเส้นนี้เป็นสำคัญ นี่ครับสำหรับทองคำครับ เดี๋ยวดูทองคำกราฟ week อันนี้ก็ยังไม่มี ยังไม่หลุดอะไรนะครับดังนั้นดู day จะไวกว่าครับ น่าจะมีคนจ้องทองคำที่เปลี่ยน ถ้ามันหลุดเมฆลงมานะครับสำหรับทองคำครับ นี่ครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับเรียกว่ายัง random walk อยู่นะครับยังโยนเหรียญอยู่ครับเพราะว่าเทรนด์มันเกิดมานานแล้วระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวเชิญตัวต่อไปได้นะ
เอา TFEX ครับอาจารย์ยิบ TFEX ต้องวาง position ยังไง
ครับผม
ในเมื่อเซ็ตมันไม่ไปไหนเล่น TFEX ได้ไหม น่าจะต้อง H H ตัว H
H20
ใช่
อันนี้ถ้า TFEX เรา
ไม่ค่อยดีนะ
สักครู่นะครับ มันก็กลับเข้ามาแล้วมันก็ร่วงลงมาต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัว TFEX นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้สมมุติว่าในแนวที่มันสู้นะครับเราจะบอก ทั้งแนวที่สู้ไม่สู้เป็นเพียงแผนที่นะครับไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ เพียงแต่ลากแผนที่ในมุมมองของ Technical Analysis ไว้เฉยๆแล้วแผนที่ก็ตีกันได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ หยิบขึ้นมา นี่ครับ ก็ต้องมีจุดฮึดสู้นะครับมีจุดฮึดสู้ แล้วมันมีตรงกลางนี้อยู่ด้วยนะครับมีตรงกลางนี้ เนี่ยครับ ตรงกลางของเขา ดังนั้นก็ มี3อันเนี่ยครับที่เป็นแผนที่ นี่ครับ ถ้าท่านใด มุมมองของ TFEX นะครับถ้าจะลากแผนที่เนี่ย ตรงกลางนี้มันมาจากอะไรจริงๆก็ เรียกว่าเป็นแอนดรูพิทฟอร์กอะครับที่ มันจะลากตรงกลางของเส้นขนาน นี่ครับดังนั้นก็กรอบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้เขาหลุดลงมาหลุดเมฆลงมาใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าจะสู้ก็ตรงกลางเนี่ยอย่าหลุดครับ สำหรับตัว TFEX แล้วก็รีบกลับไปให้ไวที่สุดนะครับ อาจจะมาพักมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นไปต่ออย่างนี้ก็ได้ อีกฮึบเดียวอะครับ ถ้ามองจริงๆเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยครับ ต่อให้เขาไม่ขึ้นนะครับให้เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะทะลุเมฆ ได้เองนะครับอยู่ที่ความอึดแล้วครับว่าอย่าหาเรื่องทำตัวเองพังนะครับ สำหรับตัว TFEX นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผนที่ใน TFEX ในเชิงของเครื่องมือ Divergence นะครับ แต่ถ้ามุมมองอื่นมันก็อาจจะมีการตีแผนที่อย่างอื่นด้วย คือขอ TFEX ขออย่างเดียวครับว่าอย่าลงหลุดเส้นกลางนะครับอย่าลงหลุดเส้นกลาง คือเด้งไปเด้งมาก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่ต้องขึ้นแรงไปกว่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาจะทะลุเมฆขึ้นมาเอง นี่ครับ มีเส้นสำคัญตรงนี้ เส้นกลางตรงนี้ที่เสียวๆ นี่นะครับ เส้นกลาง พอเราลากเส้นกลางเนี่ยเราต้องดูว่ามันเคยทำงานไหมก็ตรงนี้ครับจุดนี้ครับที่เขาเคยทำงานอยู่ แบบนี้ครับ สำหรับตัว TFEX ครับ มันก็จะไปล้อกับตัวเซตที่
อืม
ส่วนเซตเนี่ยเขาจะเป็นเส้นขนาน ลงมาซึ่งเซตก็กำลังสู้กับเส้นขนานอยู่ TFEX ก็สู้ในกรอบนี้อยู่นะครับ ถ้า TFEX หลุดกรอบล่างลงมาเซตมันก็ไม่ต่างอะไรกับเซตที่กลับเข้ามา ในตัวเส้นขนานของเขาครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวลากแผนที่ในเชิง divergence นะครับ
ครับ
เทรดเดอร์ท่านอื่นก็อาจจะลากอย่างอื่นแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ชี้นำบอกทั้งขึ้นทั้งลงครับ แต่ตีกรอบไว้ มีตัวอื่นไหมครับผม
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีหุ้นว่ะเพราะว่ามันซึมซึมอ่ะ
ครับ
เอาแค่นี้ไหมวันนี้นะเอาแค่นี้นะ
ครับ ก็ ครับผมก็สรุปก็อย่า ให้เซตกลับเข้ามาในเส้นขนานเลยครับเหมือนเขาจะรู้เหมือนเขาเล่นจิตวิทยาเราว่ามัน
อืม
ฉันเห็นนะว่าใช้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
อืม
อย่าเข้ามาในเส้นขนานครับ โอเคครับผม
ครับผมครับผมโอเค
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับยิ้ม ครับ
stop share ขอบคุณพี่เปียกครับขอบคุณทุกท่านครับพักผ่อนกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ